สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เคลื่อนไหวแล้ว กกต.แจงประมวลผลพลาด แต่แก้ไขแล้ว ปมคะแนนมากกว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แจ้งว่าตามที่มีการโพสต์ภาพและข้อความผ่านทางสื่อออนไลน์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เกี่ยวกับการรวมคะแนนการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ว่าสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดของประเทศไทย โดยมีประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสาม คน แต่เมื่อรวมคะแนนแล้วได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คน คะแนนที่เกินมาไม่รู้มาจากที่ใด กกต.จะรวมคะแนนใหม่หรือไม่นั้นขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลการรวมคะแนน การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งได้รับการชี้แจงจากกกต.ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามว่า ผลการรวมคะแนนการเลือกตั้งดังกล่าว ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เกิดความคลาดเคลื่อน เนื่องจากการนำเข้าข้อมูล เข้าสู่ระบบประมวลผลการรวมคะแนนผิดพลาด ส่งผลให้การรวมคะแนนการเลือกตั้ง หน้าจอโปรเจคเตอร์ ปรากฏตามภาพที่โพสต์ทางสื่อออนไลน์ข้างต้น ซึ่งเมื่อเกิดเหตุไม่เกินหนึ่งนาที ได้มีการแก้ไขผลการรวมคะแนนการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ให้ถูกต้องในทันที ทั้งนี้การรายงานผลการรวมคะแนนการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ดังกล่าวข้างต้น เป็นการรายงานอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อแจ้งข้อมูลการเลือกตั้งต่อประชาชน ให้เกิดความรวดเร็วเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ